สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zenerio Oracle สำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสำหรับชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษคือคนที่เกิดในวันที่ 14 เมษายน จนถึง 14 พฤษภาคมนั่นเองครับ สำหรับในช่วงหลังสงกรานต์ของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไร เราจะดูในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักครับ สำหรับการงานของชาวราศีเมษในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรนั้น สำหรับคนที่มีงานทำแล้วนะครับ หลังสงกรานต์นี้เพื่อนร่วมงานของคุณก็เรียกได้ว่าให้ความสำคัญกับทีมของคุณเป็นอย่างดีนะครับ และก็ในช่วงหลังสงกรานต์นี้อาจจะมีเรื่องที่ติดค้างข้างใจเอาไว้ในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีภาระหน้าที่ที่ยังตกค้างอยู่ ให้คุณได้ทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่ยังทำงานแล้วก็มีภาระตกค้างในเรื่องของงาน ก็ขอให้สำเร็จโดยเร็ววันครับ ส่วนคนที่ยังหางานทำอยู่นะครับในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ คุณเองนั้นก็ต้องเรียกได้ว่าต้องคอยศึกษาไปเรื่อยๆนะครับสำหรับงานที่คุณสนใจเองนะครับ ก็จะมีอารมณ์ ที่อยู่ตกอยู่ในเรื่องของการวิตกกังวล อาจจะคิดมากในเรื่องของการที่ยังหางานทำไม่ได้นะครับ แต่อาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของโอกาสในเรื่องของการทำงานในช่วงหลังสงกรานต์ก็เรียกได้ว่านะครับอาจจะเป็นช่วงที่คุณนั้นมีความวิตกกังวลในเรื่องของการหางานในช่วงหลังสงกรานต์นี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ค่อยๆคิดนะครับ ในวันข้างหน้าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของงานเข้ามาก็เป็นได้ครับ มาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษช่วงหลังสงกรานต์นี้ โอกาสของชาวราศีเมษทางด้านการเงินจะเป็นอย่างไร ในเรื่องของการเงินนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังสงกรานต์นี้ คุณผู้ชมที่เกิดในราศีเมษก็ต้อง คอยเชื่อฟังนะครับในเรื่องของคนที่มาคอยเตือนคุณนะครับในเรื่องของการใช้เงินด้วยนะครับคอยบังคับตัวเองนะครับในเรื่องของการใช้เงินเพราะว่าคุณเองนั้นอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินมากในช่วงหลังสงกรานต์นี้ก็เป็นได้นะครับไพ่ก็จะบอกว่าคุณเองนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงิน จะมีคนอาจจะเห็นห่วงใยแล้วก็อาจจะเตือนนะครับคุณในเรื่องของการใช้เงินก็ควรฟังเขาไว้บ้างนะครับช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับก็เป็นน่าเป็นห่วงในเรื่องของการใช้เงินของชาวราศีเมษครับ แล้วโชคลาภล่ะโชคลาภของชาวราศีเมษเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับหลายคนถามในเรื่องของโชคลาภเข้ามา โชคลาภนะครับในช่วงของหลังสงกรานต์นี้ก็จะมีโชคลาภที่อาจจะเป็นในเรื่องของเป็นผลมาจากที่สิ่งที่คุณนั้นกระทำในเรื่องของความดีนะครับเป็นโชคลาภที่มาจากผลพวงของการประกอบกรรมดีของคุณเองนั้นนะครับก็ให้คิดดีทำดีแล้วโชคลาภก็จะมาดั่งใจหมายในช่วงหลังสงกรานต์นั่นเองครับ เอาล่ะมาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักในช่วงหลังสงกรานต์ของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้ว นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงหลังสงกรานต์นี้อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับ และคู่รักอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงหลังสงกรานต์นี้เพราะว่าอาจจะต้องขยันทำงานหนักฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักทุกคู่ในชาวราศีเมษช่วงหลังสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะในช่วงท้ายของคลิปนะครับไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษบ้าง ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับก็ให้คุณชาวราศีเมษนั้นเตรียมตัวนะครับในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะครับจะได้รับความร่วมมือหรือการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือในชีวิต การงานด้วยนะครับและนอกจากนี้ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของคนที่คิดไม่ดีคนที่คอยอิจฉาริษยาคุณนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไพ่ก็บอกว่าให้ปล่อยคนพวกนี้ไปนะครับก็ถือว่าช่างมันแล้วกันนะครับช่างมันปล่อยเข้าไปก็ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแต่ว่าไพ่ก็บอกให้เตือนแล้วก็ให้ระวังเอาไว้สำหรับคนที่เกิดในราศีเมษช่วงหลังสงกรานต์นี้คุณจะได้พบได้เจอกับบุคคลเหล่านี้นะครับก็ถือว่า นี่คือ ทั้งหมดทั้งมวลช่วงหลังสงกรานต์ของชาวราศีเมษครับสำหรับชาวราศีเมษที่มีคำถาม อยากจะถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเผื่อว่าในคลิปหน้าจะหยิบคำถามของคุณมาตอบแล้วก็เปิดไพ่ในคลิปของเดือนถัดไป อย่าลืมนะครับช่วยกันกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ